25-29 พฤศจิกายนนี้ครับเชิญชวนทุกท่านครับมาร่วมกันบริจาคโลหิตนะครับได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยหรือภาคบริการโลหิตแห่งชาติทั่วประเทศเลยนะครับและก็ยังมีโอกาสได้รับเสื้อยืดที่ระลึกด้วยนะครับทั้งนี้ก็เพราะว่าโลหิตสำรองที่มีอยู่นั้นเริ่มไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วยทั่วประเทศนะครับจากสถิติในปี 2566 มีผู้มาบริจาคโลหิตกว่า 1,600,000 คนแต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับโลหิตที่ได้รับการบริจาคนั้น23%เอาไปรักษาผู้ป่วยกลุ่มโรคเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นโลหิตจางทาลัสซีเมียนะครับและ77%นั้นเอาไปรักษาผู้ป่วยที่สูญเสียโลหิตเฉียบพลันจากอุบัติเหตุการผ่าตัดนะครับตกเลือดหลังคลอดบุตรหรือว่าเลือดออกในทางเดินอาหารนะครับเพราะฉะนั้นการบริจาคโลหิตก็ถือว่าเป็นการทำบุญด้วยการช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นย้ำครับ 25-29 พฤศจิกายนนี้มาร่วมกันบริจาคโลหิตครับ